สวัสดีครับ Autospinn วันนี้เรามาอยู่กับ Isuzu Mu X รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับสโลแกน The Next Peak ครับ นี่ดีไซน์ด้านหน้านะ เปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลย รวมไปถึงดีไซน์ภายในด้านข้าง ด้านท้ายนะครับ เปลี่ยนแปลงใหม่เหมือนกันด้วย คันที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะ อันนี้ก็คือในรุ่น RS ครับ คือรุ่นย่อยที่เป็นท็อปสุดของเขาแล้ว มีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 4 รุ่นย่อยครับ 4 รุ่นย่อยเนี่ยรุ่นเริ่มต้นก็จะเป็นในรุ่น Active สูงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น Elegant สูงขึ้นมาอีกก็จะเป็น Ultimate และท็อปสุดของเขาเนี่ยจะเป็นในรุ่น RS ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อจะมีเฉพาะในรุ่น RS เท่านั้นนะครับ ถ้าคุณซื้อรุ่นย่อยอื่นๆ จะไม่มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อให้ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับว่าเจ้ารุ่นใหม่นี้มีความโดดเด่นอย่างไร อย่างแรกเลยนะที่เราเห็นเนี่ยก็คือสีตัวถังที่เราเห็นตรงหน้านี้เป็นสีเทาสีใหม่ด้วยนะครับ และจะใช้เป็นสี two-tone นะ เห็นไหมตรงกระจกรวมไปถึงหลังคา อันนี้จะใช้เป็นสีดำเงา ด้านหน้าที่บอกว่ามันโดดเด่นเนี่ยโดดเด่นยังไงนะครับ นี่ตัวกระจังจะแตกต่างจากรุ่นย่อยอื่นๆด้วยนะครับ ในรุ่น RS เนี่ยคุณจะได้เป็นกระจังสีดำเงานะครับ และตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีเงิน พร้อมกับโลโก้ RS ซึ่งมีให้แบบรอบคันด้านหน้าด้านหลัง ด้านซ้ายด้านขวามีมาให้หมดเลย ตัวไฟหน้าของเขานะครับจะมาเป็นโคมอยู่ข้างในตรงนี้ อันนี้คือไฟหน้านะ ข้างบนคือไฟ Daytime Running Light ครับ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าให้แบบอัตโนมัติด้วยนะในรุ่นนี้ แล้วก็ปรับไฟสูงต่ำให้แบบอัตโนมัติด้วย ด้านล่างจะใช้เป็นตัวโคมกลมๆแบบนี้นะ อันนี้คือไฟตัดหมอกนะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ให้แบบรอบคันเลย ด้านหน้า 4 จุด ด้านหลัง 4 จุด ดีไซน์ของตัวกันชนนะครับ เป็นดีไซน์แบบใหม่ด้วยนะ ในรุ่นนี้ กล้องมีให้รอบคันเลยนะครับ ซึ่งเป็นกล้อง 360 องศา แต่จะมีเฉพาะในรุ่น RS เท่านั้นนะครับ ถ้าคุณซื้อรุ่นย่อยอื่นๆ จะมีเฉพาะกล้องด้านหลัง และความพิเศษของกล้องเขาเนี่ย เมื่อเราขับที่ความเร็วต่ำนะครับ เราสามารถดูภาพใต้ท้องได้ด้วยนะครับ หลักการทำงานของเขาเนี่ยเขาก็จะใช้กล้องตรงนี้แหละในการตรวจจับนะครับ จังหวะที่เราขับเนี่ยกล้องเขาก็จะบันทึกภาพไปเรื่อยๆทำให้เราเห็นภาพใต้ท้อง หรือแม้แต่ในขณะที่เราขับถอยหลังที่ความเร็วต่ำนะครับ เราก็สามารถดูภาพใต้ท้องได้เช่นเดียวกัน นี่ดีไซน์ด้านหน้าผมว่ามันสวยนะหากเทียบกับในรุ่นก่อน ฝากระโปรงครับจะมีเหลี่ยมสันนี่เป็นริ้วขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็พระเอกของระบบความปลอดภัยครับก็คือกล้อง ADAS ครับนี่เขาจะมาเป็นกล้องคู่แบบนี้นะครับทำหน้าที่ในการตรวจจับวัตถุเส้นเลนถนนรถยนต์นะครับใช้กล้องตรงนี้ในการตรวจจับนั่นเอง และในรุ่นใหม่นี้นะครับเขาได้เพิ่มระบบความปลอดภัยจากในโฉมก่อนเนี่ยมาอยู่ทั้งหมด 5 ระบบด้วยกัน ของเดิมเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 12 ระบบนะแต่พอเขาเพิ่มมาให้อีก 5 ระบบกลายเป็น 17 ระบบนั่นเองนะครับซึ่ง 5 ระบบที่เขาเพิ่มขึ้นให้นี้นะครับก็จะมีระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนครับระบบช่วยควบคุมทิศทางของรถตามคันหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนในสถานการณ์ฉุกเฉิน ระบบช่วยควบคุมรถไม่ให้ออกนอกเลน และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติขณะถอยหลังหรือว่า RCTB นั่นเองครับ ในส่วนของดีไซน์ด้านข้างครับในรุ่น RS เนี่ยโดดเด่นมากๆครับเขาจะใช้เป็นล้อสีดำในขณะที่รุ่นย่อยอื่นๆเนี่ยคุณจะไม่ได้ล้อสีดำแบบนี้ ซึ่งทั้ง 4 รุ่นย่อยนี้เนี่ยตัวลายล้อนะครับจะมีความแตกต่างกันหมดเลย ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นหรือว่า Active เนี่ยคุณจะได้เป็นล้อขนาด 17 นิ้วครับแต่ถ้าเป็นรุ่น Elegant หรือว่าสูงมาหน่อยเนี่ยเป็นล้อขนาด 18 นิ้ว ในขณะที่รุ่น Ultimate และรุ่น RS จะได้เป็นล้อขนาด 20 นิ้ว แต่ก็คือรุ่น RS เนี่ยจะเป็นล้อสีดำแค่รุ่นย่อยเดียวเท่านั้นนี่ดิสเบรกมา 4 ล้อเลยนะ แล้วก็ตรงเพจดุมล้อนะครับจะล้อมรอบด้วยสีเขียวสะท้อนแสง โลโก้ RS ด้านข้างจะติดอยู่ตรงบริเวณตรงแก้มข้างฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา มีคิ้วซุ้มล้อตรงนี้ใช้เป็นสีดำเงา กระจกมองข้างพับและปรับได้ด้วยระบบไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะ และที่ด้านล่างของเขาเนี่ยก็จะมีกล้องด้วย ด้านล่างตรงนี้ที่ชายล่างนะจะมีชุดสเกิร์ตติดตั้งมาให้พร้อมกับตัวบันไดข้าง แล้วก็ตัวมือเปิดของเขานะครับจะมีปุ่มสีดำตรงนี้เอาไว้ล็อกและปลดล็อกครับที่ด้านบนของหลังคาครับจะมีตัว rack ราวหลังคา อันนี้นะใช้เป็นสีดำเงาหมดเลย ตัวหลังคาก็ใช้เป็นสีดำเงาด้วยนะครับเสาอากาศแบบครีบฉลามสีดำเงาครับในส่วนของด้านท้ายนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนแปลงจากในรุ่นก่อนด้วยนะมีความโดดเด่นที่มากขึ้นนะครับดีไซน์กันชนเป็นแบบใหม่ แล้วก็โลโก้ RS ของเขาเนี่ยจะติดอยู่บริเวณที่ฝาท้าย ไฟท้ายของเขาเนี่ยเป็นไฟแบบ LED ลำแสงสีแดงสวยงามมากๆ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนี่อันนี้คือตำแหน่งของชุดไฟเลี้ยวนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับเขาจะมีมาให้ 4 จุดครับ และที่เราเห็นตรงนี้เอาทำไมมันมี 6 จุดล่ะไอจุดที่เขาเพิ่มมาให้อีก 2 จุดตรงนี้นะครับก็คือเซ็นเซอร์สำหรับการเปิดฝาท้ายครับคือเวลาเราจะเปิดฝาท้ายเนี่ยเราไม่ต้องใช้เท้าเตะไปที่ใต้ท้อง เราแค่เดินเข้าไปที่ตัวรถ แล้วก็เดินถอยหลังออกมานะครับฝาท้ายก็จะเปิดให้เอง ซึ่งเขามีให้ตั้งแต่ในรุ่นก่อนหน้าแล้วนะ ระบบฝาท้ายตรงนี้นี่ดีไซน์ด้านท้ายผมว่าสวยนะกระจกมองหลังนะครับมีเส้นไล่ฝ้ามาให้ไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ปัดน้ำฝนหลังมีมาให้ครบเลย ส่วนกล้องด้านหลังตำแหน่งของเขาจะอยู่ตรงนี้ มาเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างครับ ในส่วนของภายในนะครับเรามาดูกันเบาะแถว 2 ก่อน เบาะแถว 2 ของเขาเนี่ยตรงนี้ก็สามารถพับได้เรียบนะ รวมไปถึงปรับเอนไปด้านหลังก็ได้ ด้วยการปรับจากตรงนี้นะครับดีไซน์ของการเดินด้ายเย็บเนี่ยผมว่ามันสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ในรุ่น RS เนี่ยคุณจะได้ที่เป็นด้ายเย็บเนี่ยสีเขียวด้วยนะครับมีที่วางแขนตรงกลาง ส่วนเบาะแถว 3 อันนี้ก็สามารถพับได้ด้วยนะครับเมื่อเราพับเบาะแถว 2 แล้วแถว 3 ไปแล้วอ่ะคุณจะได้พื้นที่ที่มันเรียบไปเลยนะครับเพิ่มพื้นที่ในการใช้งาน และที่เราเห็นแสงไฟสีแดงๆตรงนั้นนะครับก็จะเป็นไฟ ambient ครับนี่สวยนะแผงข้างประตูก็จะเดินด้ายเย็บที่เป็นสีเขียวนะครับมีตกแต่งด้วยชิ้นที่เป็นสีดำเงา แล้วก็ชิ้นที่เป็นสีเทา ช่องสำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับก็จะมีให้ 2 ช่องนะครับแต่ว่าจะเป็นตัวหัว USB Type C นะฮะนี่แล้วก็มีช่องสำหรับใส่ของตรงนี้ด้วย ที่แขวนของมีมาให้นะครับ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าหลังเบาะมีมาให้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยนะครับ ตัวแอร์จะอยู่ที่ด้านบนนะจะมาเป็นแอร์แบบนี้นะมีให้ทุกตำแหน่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแถว 2 หรือว่าแถว 3 คุณก็จะได้แอร์ที่เพดานตรงนี้ด้วยนี่อันนี้คือดีไซน์แถว 2 และแถว 3 เดี๋ยวเรามาดูเบาะตอนหน้ากันบ้าง เบาะตอนหน้าของเขาเนี่ยโดดเด่นมากๆนะครับ โดดเด่นกว่าเบาะหลังอีกนะ ก็คือเขาจะใช้คำว่า RS ปักไปที่ตัวหัวหมอนเลย ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ดีไซน์ของตัวเบาะเนี่ยก็จะกึ่งๆของความสปอร์ตนิดนึงนะนี่มีตรงหัวไหล่ที่มันจะยื่นออกมา ใช้เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะครับในรุ่นนี้จุดที่เปลี่ยนแปลงจากในรุ่นก่อนเลยเนี่ยก็คือในชุดของตัวคอนโซลครับ นี่จะเปลี่ยนแปลงไปเลยนะ ตัวหน้าจอมีขนาดใหญ่อยู่ที่ 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto และรองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายด้วย เวลาเราอยู่ในตำแหน่งเกียร์ถอยอะไรพวกนี้เราสามารถเห็นภาพตัวรถของเราได้แบบรอบคันนะครับ หรือว่าเราอยากดูภาพแบบรอบคันด้วยการกดปุ่มตรงนี้ก็ได้ นี่กดปุ่มที่พวงมาลัยนะเขาก็จะขึ้นมาเป็นภาพแบบรอบคัน และเรายังสามารถเลือกดูมุมกล้องได้อีกด้วยนะครับว่าอยากดูมุมไหนด้านหน้าด้านหลังด้านข้าง หน้าเฉียงท้ายเฉียงเนี่ยเราสามารถดูได้หมดเลย และสิ่งหนึ่งที่พิเศษกว่าในรุ่นย่อยอื่นๆ ก็คือตัวไฟ ambient ตรงนี้ครับ สีแดงจะมีเฉพาะในรุ่น RS นะ ในรุ่นนี้จะมีให้นะครับ ตัวพวงมาลัยครับจะเป็นแบบ 3 ก้านหุ้มหนัง มีปุ่ม multifunction บนพวงมาลัยครับ แล้วก็ที่ด้านหลังของเขาเนี่ยจะมีตัว Paddle Shift สำหรับการเล่นเกียร์ หน้าจอเรือนไมล์ขนาด 7 นิ้วครับ ถ้าเป็นรุ่น RS เนี่ยจะดีไซน์แตกต่างจากในรุ่นย่อยอื่นๆด้วยนะ จะมาเป็นสีแดงแบบนี้สวยงามมากๆนะครับ ตัวปุ่มที่อยู่บนพวงมาลัยทำอะไรได้บ้างล่ะ อันนี้ปุ่มนี้ก็เอาไว้สำหรับการดูกล้องนะครับ หลักๆของฝั่งซ้ายเนี่ยสำหรับการควบคุมที่จอตรงกลาง ส่วนปุ่มทางฝั่งขวาของพวงมาลัยนะครับก็สำหรับตั้งค่าพวก Adaptive Cruise Control นะครับ เมื่อเราตั้งค่าแล้วเนี่ยตัวรถก็จะล็อกความเร็วตามที่เราเซตเอาไว้นะครับ วิ่งตามรถคันหน้า พอรถคันหน้าเบรกรถเราก็จะเบรกตามจนถึงจุดหยุดนิ่งด้วย ซึ่งระบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าระบบ Adaptive Cruise Control นะครับทำงานแบบ Stop and Go เลย นี่สวยนะตัวพวงมาลัยของเขา เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง แล้วก็เดินด้ายเย็บตรงนี้ ระบบกล้อง ADAS เนี่ยเวลาเราจะตั้งค่าเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับเราสามารถเข้ามาจิ้มผ่านที่ตัวหน้าจอก็ได้นะเวลาตั้งค่า แล้วก็ตัวหน้าจอของเขาเนี่ยเท่าที่ผมมองจากตรงนี้นะมองเห็นได้แบบชัดเจน ไม่ได้รู้สึกว่ากล้องของเขาเบลอถัดลงมาด้านล่างนะครับ อันนี้จะเป็นชุดเกียร์นะเดินด้ายเย็บสีเขียวนะครับช่องต่อ USB ตรงนี้ใช้เป็นหัว Type C นะฮะ นี้ช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ เกียร์ของเขาเนี่ยจะมาในดีไซน์แบบนี้เลยนะ มีเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D นะครับ เราสามารถเล่นเกียร์บวกลบได้ด้วยการดึงมาที่ตำแหน่งเกียร์ D แล้วก็ผลักเข้าหาตัวนะครับ จะเป็นเกียร์บวกลบ แล้วก็จะมีปุ่มที่อยู่บริเวณข้างๆเกียร์นะครับสำหรับการปิดเซ็นเซอร์ ปิดระบบ Auto Start Stop นะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นปุ่มสำหรับปิดระบบเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ ปุ่มสำหรับช่วยเหลือการลงทางลาดชัน เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้ามีออโต้โฮ นะฮะแล้วก็ในรุ่นท็อปสุดของเขาเลยเนี่ยจะมีระบบขับเคลื่อน4ล้อจะมาเป็นลูกบิดแบบนี้ ซึ่งมีเฉพาะในรุ่น RS ที่เป็นท็อปสุดเท่านั้น ถ้าคุณซื้อรุ่นย่อยอื่นๆ จะไม่มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อให้คุณนะ เลื่อนขึ้นมาด้านบนครับ กระจกที่มองไปด้านหลังเป็นแบบตัดแสงออโต้ด้วยนะ ตรงนี้มีที่ใส่แว่นตาด้วย แล้วก็ไฟส่องสว่างที่เท้านะครับในรุ่น RS เขาจะมีให้เหมือนกัน หลักๆของภายในเนี่ยผมว่าในรุ่น RS รุ่นนี้นะครับก็ทำออกมาได้สวยเลยทีเดียวครับสำหรับเครื่องยนต์ในโฉมใหม่นี้นะครับเขาจะเป็นเครื่องยนต์ที่รองรับมาตรฐาน Euro 5 แล้วนะครับมีให้เลือกอยู่ 2 เครื่องยนต์ครับก็คือเครื่องยนต์ขนาด 1.9 ลิตร ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้า แรงบิด 350 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ส่วนอีกเครื่องยนต์หนึ่งก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 3.0 ลิตรครับให้กำลัง 190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร เป็นเกียร์แบบ 6 สปีดเหมือนกันและในรุ่นใหม่นี้นะครับเขาได้เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับก็จะได้ความรู้สึกการหมุนพวงมาลัยเนี่ยที่มันเบากว่าในโฉมก่อนครับทำให้การขับขี่ในแหล่งชุมชนนะครับทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สรุปโดยรวมแล้วนะครับในรุ่นใหม่นี้เนี่ยก็ต้องถือว่ามาในดีไซน์ที่โดดเด่นมากๆครับแล้วก็มีความแตกต่างจากในรุ่นก่อนแบบชัดเจนเลย ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกหรือว่าดีไซน์ภายในนะครับรวมไปถึงเขายังเพิ่มระบบช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยมาให้อีก 5 ระบบด้วย รวมทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น 17 ระบบด้วยกัน แต่สิ่งที่ผมว่ามันสวยงามและลงตัวมากๆเนี่ยก็คือในรุ่น RS นั่นเอง นี่สีนี้น่าใช้นะ โดยเฉพาะการตกแต่งที่เป็นสีดำแบบนี้ผมว่ามันดูลงตัวมากๆครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ คุณสามารถรับชมตัวจริงได้ที่โชว์รูม isuzu ทุกสาขาทั่วประเทศครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ